เอฟ ซี หน่อยลูก
สวัสดีค่ะมื้อนี้มีแนวทางดีๆมาแบ่งปันกันเนาะจ้ะ
อันไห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 นแอนนาคนไหนลูก
งวดที่แล้วเนาะจ้ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยลูก
หนูน้อยมหัศจรรย์เฮานี่ละตั้งชื่อให้เล่าซะแม่พิมพ์ว่า
คนนี้
คนไหนบอกหวยหวยอะไรนะ
มาบอกเลขแล้วก็เขียนให้โตแรกเลยเด้อจ้ะ เจ็ดสอง งวดก่อนเพิ่นก็บอกคุณยายเพิ่นเจ็ดสอง สองเจ็ด งวดนี้ก็จะมาเขียนให้อีกจ้ะ น้องก็เว้าเต็มปากเต็มคำเด้อจ้ะงวดที่แล้วนี่ สอง เจ็ดแปดเพิ่นว่า มันก็ออก แปดเจ็ดสองเนาะจ้ะ
อันนี้น้องอะไรลูก อันนี้น้องอะไร
น้องลิซ่า
อันนั้นน้องอะไร
อันนี้น้องอะไร
อันคนสวยๆนั่นน้องอะไร
น้อง
น้องแอนนา อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวตาถามก่อนตาม
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดอะไรนะ
เจ็ด
แปด
แปด
สองอะไรนะลูกนะ
ยา
สอง
น้องงวดที่แล้ว วันที่สิบหกมิถุนาเฮาเนี่ยล่ะจ้ะ เด็กก็ออกตามน้องเว้า น้องเขียนให้แต่ว่าผู้ใหญ่หันพากันสับสนถามไปหลายความพออุทิศหัน ลูกหลานก็เลยเว้าไปหลายอย่างหลายสิ่งเพราะว่าเด็กน้อยเขาให้ถามครั้งเดียวเนาะค่ะ มื้อนี้น้องก็มาหาอีกแล้วเลขใกล้จะออกแล้ว ก็เลยจะเขียนเลขให้เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ว่าหนูอยากเขียนเลขให้เพิ่นว่าเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันไปเด้อจ้า มีหยังก็แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะเอ็นดูกันไปลูกหลานก็อยากมาให้โชคให้ลาภ
คนละหนา จะได้มี
มื้อนี้น้องจะเขียนให้ชัดเจนเลยค่ะ
เอฟซีจะได้กินขนมแล้ว
ใจหนูหน่อยกัน
สวัสดีค่ะวันนี้น้องแอนนากับลิซ่า จะมาบอกโชค เอฟ ซี บ่ลูก
ใช่
ใช่แล้ว อันนี้ใครนี่
นี่นะ
นี่นาโอ้นี่นาจะมาบอก จะมาบอกโชค ลิซ่างวดนี้เอาให้ตรงๆนะลูกเด้อ อืม อันนี้ เลขอะไรลูก
เลขสาม
หืม
เลขสอง
เลขสอง อืม
เขียนเล็บ
สองอะไรลูก เอาเขียนให้ เอฟ ซี ดูอีกลูก ลิซ่าจะบอกโชค เอฟ ซี เด้องวดนี้นะลูกเนาะให้ถูกเต็มเต็มเลยลูก อันนี้น้องจะให้โชคเด้อ
โอ้น้องลิซ่าจะให้ หวย
อื
นี่นะเสียงของ
มได้แล้ว อันนี้ตัวอะไรลูก
เลข
น้องง่ายนะเสียงของสิบสิบจะเสียงดัง
ตัวอะไรบอก
สิบ
จะจะจิตดัง จะจะเราไม่เจ็บเลย
เอาได้แล้วนั่นน่ะหาเก้าตัวน่ะ ศูนย์หาเก้า
จะจะ
แกให้เลย ศูนย์หาเก้าเก้าหาศูนย์
ลิซ่า
น้องเสียงน้องไม่เสียงน้องนี่ตอนนี้ตอนนี้จะสั่งอัน
เลขออกตัวไหนลูก เรียกว่าตัวไหนบอกบอก เอฟ ซี ดังๆลูกจะได้กินขนมแล้ว
หนูอยากกินขนมตอนนี้ตอนนี้
ตัวนี้
หนูอยากกินขนมตอนนี้
ตัวนี้เลขอะไรเอาชี้ให้ เอฟ ซี ดูลูก
เอาองค์ลงไปองค์ลงไป
จะจะไม่ เสียงนะ สอง
สอง
สิบเอ็ด จะจะไม่สองสิบเอ็ดจะได้เราไม่เสียงเจ็บเลย
แล้วตัวนี้เลขอะไรลูก
เลข สามสิบเอ็ด
โแน่แล้วเลขเนาะ
เน็บเน็บเข้าเน็บเข้าไม่ให้
แล้วแล้วแล้วสรุปว่าเลขออกตัวไหนลูกงวดเนี่ย
เน็บเข้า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 
ลิซ่า
น้อยน้อยไม่เสีย
ลิซ่าเลขออกตัวไหนลูก
ง ตรง นี้ จะเจ้าอย่ามา นี่อ้าดีก่อน เสียง
ออกถูกไหมลูกถูกไหม
ถูก
ถูก จะได้กินขนมไหมนี่ นะลูก หืม
ได้กิน
ได้กิน เอาบอกชัดๆเลยลูก เอฟ ซี รอฟังอยู่ เอฟ ซี รอฟังน้องอยู่เด้อตัวไหนลูกอ่ะบอกดังๆเลย
จะเจ้าเจ็บตังนี่ตัวนี้
ตัวอะไรโอ้เลขสองกับเลขเก้า
ลงมา จะเจ้าจิตดัง
หลานบอกสองเก่า
จะเจ้าจิต
สองเก้าแต่ว่า
สองเก่า
ดัง
แต่ว่าเขียนอยู่ในนี่เป็นห้าเก้า
จะเจ้า จะเจ้า หนูน้ำไม่เสียง
แต่ว่าเว้าเว้ารู้ยินบ่อืมบอกจาก
ถูกจริงๆไหมลูก
ถูกจริงๆ
อื
อืม
มถูกจริงๆ
ตาอุทิศสัญญาแล้วเด้อว่าจะเอาขนมมาให้หลานเด้อ
ได้แล้วก็
หวยออกตัวไหนหวยออกตัวไหนนะ
อ่า
ออกตัวไหน
สาม
สอง
สาม
สามยังเกาะ
สองสาม
สองสามของมาหลายตัวแต่เนาะบาทเนาะ
จ้ะ หลานน้อยมาบอกเลขมาหอดก็บอกว่าหนูสิเขียนเลขว่าซั่น
อยากเขียนเลขอยากเขียนเลขว่าสั่นตากะค่า
เอิ้นพ่ออุทิศก็บ่มาอัน
ค่าแต่งแต่เฮ็ดเลือดอยู่
ฟังเอานำหลานว่าซั่นดอกงวดที่แล้วเพิ่นก็มาเขียนให้โตแรกกันสองเจ็ดศูนย์จ้ะ
สองเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง
มาเขียนให้เต็มมือเลยล่ะแต่ว่าเฮาว่าเลขออกแล้วเนาะเฮาก็เลยบ่ว่าจังใดกันจ้ะ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้จังใดล่ะว่า มาฮอดมาเขียนเด้อจ้ะเขียนเป็นตัวนี้เลยจ้ะ เขียนเป็นตัวบนนี่แต่ว่าแม่พิมพ์ก็เลยถาม
นั่นละ วงกลมอยู่นั่นละ
ถามว่าเป็นตัวใดก็เลยบอกสองเก่า <laughs> สองเก่า นี่ล่ะจ้ะ เอฟ ซี ก็จับตามองเบิ่งว่ามันเป็นไปได้ตัวใดเนาะจ้ะแต่เบิ่งอีกจังหนึงก็เป็นห้าเก้าแม่นบ่พออาทิตย์
ห้าเก้าแล้วศูนย์ห้าเก้าแล้วคันอันว่าพื้น
เบิ่งจังซี่เด้อบาทที่นี่ สิเป็นหกห้าก็ได้แต่ว่าหกมันปีนไปจังซั่น <laughs> เอาเบิ่งเอาเนาะค่ะ ตามประสาเด็กน้อยเด้อจ้ะ
ตามภาษาเด็กน้อยบ่รู้เรื่องอิหยังนั่นน่ะแต่ว่ามาฮอดอยากเขียนเลข
อยากเขียนเลข
ตาอยากเขียนเลขตาข้าแต่ยากอยู่
ตาคาแต่ยากบ่มาเอาคลิปนำหลานว่าซั่นดอก
ว่าอยากอยากได้ยินเสียงคำเว้าข้าแต่เฮ็ดอัน
เอิ้นมาปานใดก็บ่มาหา
ตอนนี้ก็บ่แล้วอยู่
นี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าสองเก้างวดนี้
สองเก้าถามเพิ่นว่าสองเก้า
นี่ล่ะจ้ะ เอฟ ซี ก็มองเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ จับใจความเอาซอยกันวิเคราะห์เบิ่งว่าจะเป็นไปได้บ่ งวดวันที่สิบหกน้องก็เว้าสองเจ็ดแปดเด้อจ้ะรอบแรก แล้วก็มาเขียนให้เป็นเจ็ดสองศูนย์มันก็ออกอยู่เด้อจ้ะ เพิ่นก็บอกเลขเจ็ดสองนี่สองงวดซ้อนแล้วจ้ะ แต่งวดนี้ก็ได้ยินหลายความอยู่ดอกสองสามก็ได้ยินเด้อจ้ะสองเก้าก็ได้ยินอีกตัวหนึ่งก็สองหนึ่งหนึ่งเลขสามตัวเพิ่นจ้ะ จังใดก็พิจารณาซอยกันเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยวันยังค่ำละจ้ะ มีหยังก็ให้กำลังใจกันไป เอ็นดูกันไปเนาะจ้ะบัดหาน้องมาให้โชคให้ลาภเฮาแต่โตเพิ่นเขียนเด้อจ้ะนี่ เอฟ ซี จะมองเป็นตัวใด จังใดก็ให้ได้โชคได้ลาภนำน้องเด้อค่ะทุกคน น้องลิซ่าจ้ะกับน้องแอนนาสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะโชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ